ที่15 กันยา พายุผ่านไป ตกหลายตกน้อยก็แล้วแต่หม่องของเฮาก็บ่ค่อยตก ถ้าว่าก็ เมื่อวานก็ได้เว้าเรื่องน้ำ น้ำมีทางน้ำมีแหล่งน้ำหม่องท่วมหม่องขาด ทะเลทรายก็มีฟ้ามีฝนซุมื้อนี้ตะกี้ก็สิตกบ่ก็บ่จักแต่ซุมื้อมีข่าวสาร โลกเทคโนโลยีโลกข่าวสาร <coughs> สังคมสื่อสารเขาบอกให้ฟังเห็นตกทะเลทราย แถวซาอุแถวทะเลทรายฝนตกจังซั่นก็เป็น บ่เคยตกก็ตกบ่เคยแล้งก็แล้งบ่เคยท่วมก็ท่วม สถานที่มันวกวน เปลี่ยนไปพอปานนั้น เรา เป็นผู้อยู่ใต้ฟ้า อยู่ใต้ฟ้าเกิดใต้ฟ้าภายใต้ธรรมชาติกฎเกณฑ์ของธรรมชาติใหญ่กว่าแนวอื่น ความอยากความปรารถนาความต้องการของคนบ่เท่ากัน แต่ความอยากนั่นล่ะมัน เฮ็ดให้เกิดความทุกข์ภายในจิตในใจ จิตใจเฮาแล้วมันรับทราบมารับรู้เรื่องราวของความเป็นจริงคือธรรมชาติ เวลาเฮา เฮ็ดแนวหนึ่ง เฮาต้องการอันหนึ่งได้อันหนึ่ง ยามเฮาสิตากผ้าตากแพรเฮาต้องการแดด ยามเฮา ต้องการทำไร่ทำนาเฮาต้องการฝน เกษตรกรรมมันก็มีหลายประเภทพืชสวนพืชไร่พืชนา ต้องการน้ำต่างกัน เพราะฉะนั้นธรรมชาติจึงว่าบ่ได้บริหารจัดการให้ความต้องการของคนได้ ทั่วถึง ให้ความเป็นใหญ่ให้คนได้กว้าง ให้ส่วนหลาย เพราะฉะนั้น การบริหารจัดการเรื่องบุคคลก็ต้องมาแยกแยะย่อยลงไปอีก เกินหม่องหันขาดหม่องนี้ก็บริหารจัดการเอาเขาจึงมี ขุดโพนปั่นโพนปั่นเนินขึ้น เฮ็ดให้เกิด หลุมเกิดบ่อ ขุดสร้างลงไปเฮ็ดหยังก็เก็บน้ำเพื่อสิต้องการกักเก็บน้ำขุดสาขุดสร้างลงไปเพื่อสิเก็บน้ำขุดลงไปได้ดินเอามาเฮ็ดหยังเอาไปปั่นโพน ปั่นโพนก็ไป ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารในสิ่งที่ว่า ปลูกที่ลุ่มเกินไปมันจะตกละโลก ยามฟ้ายามฝนยามน้ำ ไปปลูกที่ดอนขึ้นมาแน่น่ะพืชพันธุ์ธัญญาหารพืช ทำเกษตรการปลูกพืช ยังหลายประเภท นั่นเราเรียกว่าความเฉลียวฉลาดความโง่ของคนความโง่ความฉลาดของคนแต่จัดการธรรมชาติตกแต่งธรรมชาติให้เป็นไปตามความ เหมาะสมของสิ่งต่างๆ อันลำพังความทะเยอทะยานอยากหาประมาณบ่ได้เนี่ย อยากบ่มีที่สิ้นสุด เพราะบ่ได้จังอยากก็ กล่าวโทษ หาว่าถูกกระทำ ความลำเอียงของคน มันค่อยมันเงียงมันลำเอียงเข้าข้างเจ้าของกับผู้ที่เจ้าของฮัก ตกแต่หน้าฉันก็นายหน้าบ่าวเด้อนั่น บ่ให้ไปตกหน้าผู้อื่นห้ามกระทั่งฟ้าทั้งฝนเพราะหยังเพราะคนลำเอียง มันสิตกได้บ่หน้าฉันก็นายหน้าบ่าวนั่นว่าฝนมันสิมันแคบปานนั้นว่ามันหดน้ำฝักบัว หดน้ำฝักบัวมันยังสิเฟียดไปใส่ หม่องอื่นอยู่ อันนี้เป็นฟ้าเป็นฝนมันสิตกต้อง ลงมาตามธรรมชาติของฝน มันคับแคบตีบตันเพราะยังความต้องการของคนความขี้ตนีของคน ไปบนบานศาลกล่าวให้ฟ้าให้ฝนตกต่อหน้ากับเจ้าของกับนายหน้าบ่าวมันก็เป็นไปยากเพราะหยังเพราะธรรมชาติมันใหญ่กว่านั้น แล้วความคับแคบตีบตันของคนความลำเอียงความคับแคบความอิจฉาริษยา มันอยู่กับบุคคลอยู่กับคน เพราะฉะนั้นมันมีหน้าที่เป็นไปตามธรรมชาติก็มีหน้าที่ปรับปรุง เราสิไปปรับปรุงธรรมชาติก็เกินกำลัง สิ่งที่เฮ็ดได้ก็คือปรับปรุงเจ้าของ แก้ไขพฤติกรรมแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนพฤติกรรมเจ้าของคือความนึกคิดความคิดของเจ้าของ คิดให้มีมาตรฐานคิดให้มีสัมมาคารวะคิดให้มีเมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลกเพิ่นว่าโลโกปฐามิกาเมตตาที่เพิ่นกล่าวไว้ในทางธรรมะธัมโม โลกนี้อยู่ได้ด้วยความซุ่มเย็นได้เพราะหยังเพราะน้ำโลกทั้งนอกอาศัยน้ำทั้งนอกโลกภายในก็คือหยังคือโลกจิตโลกใจ โลกภายในโลกทั้งจิตทั้งใจจิตใจมีความเมตตาเอ็นดูสงสารกรุณาเอื้อเฟื้อสงเคราะห์สงหาซึ่งกันและกัน ทานะจาคะเป็นกิริยาอาการเป็นกิริยาอาการของการเชื่อมโยงของหัวใจ หัวใจนี่เป็นนามธรรม อาศัยหยังอาศัยวัตถุธรรมก็คือหยังข้าวปลาอาหารเครื่องใช้ไม้สอย กิริยาอาการที่คิดฮอดคิดถึงกันมีข้าวปลาอาหารมีแนวแซ่บๆกินแซ่บๆนำกันจักคำหนึ่ง เกิดความระลึกนึกถึงกันนั่นเรียกว่านั่นแหละความแสดงออกของจิตใจ จิตใจมีความเมตตากรุณาจิตใจมีความผูกพันจิตใจมีความซุ่มเย็นของอรรถของธรรมคือหยังคือเมตตาธรรม นั่นลักษณะมันเป็นกิริยาการที่แสดงออกให้ได้เห็นน้ำจิตน้ำใจน้ำจิตน้ำใจเป็นนามธรรมเบิ่งบ่ออกเหลียวมาเห็น เป็นของลึกลับซับซ้อนเกินกว่าตา สิเหลียวเห็น แต่บ่พ้นจินตนาการตรึกตรองโดยอากัปกิริยาการที่แสดงออก โดยการเว้าก็ตามโดยการกระทำก็ตามแสดงออกถึงน้ำใจจิตใจมีน้ำใจนั่นน้ำอรรถน้ำธรรม มันชุ่มซุ่มเย็นกว่าน้ำทั้งนอกน้ำทั้งนอก ถ้าล้างมาปั๊บก็เหือดแห้งไปเพราะอุตุเกิดการความร้อนแผดเผาก็เลยก็แห้ง แต่ความซุ่มเย็นของจิตของใจมีมโนสำนึกมโนธรรมมีความเมตตาธรรม เป็นธรรมชาติที่ว่าบ่ มีความ จืดจาง บ่ได้จืดจางโดยความเหือดแห้งไปกับ ความร้อนภายนอก เพราะหยังเพราะเป็นกิริยาการที่เกิดจากภายในลึกลับซับซ้อนละเอียดละออยิ่งกว่าตา สิไปเหลียวเห็นยิ่งกว่าความคิดความปรุงธรรมดาธรรมดาสิไปซึมซับได้แต่ความเป็นจริงเนี่ยพ้นปิดบ่อยู่ กั้นบ่อยู่ปิดบ่อยู่คือหยังคือลักษณะอากัปกิริยาที่ว่าการแสดงออกต่อกันและกันของบุคคล สองคนสามคนกี่คนก็ตามที่แสดงออกถึงความมีไมตรีจิตเมตตากรุณาเอ็นดูสงสารคิดฮอดคิดถึงกันโดยมี วัตถุเป็นเครื่องแสดงออก เป็นเครื่องแสดงออกเฮ็ดให้เห็นเฮ็ดให้เห็นจิตเห็นใจน้อมไประลึกถึงเรื่องจิตเรื่องใจซึ่งมันละเอียดเกินกำลังของตา แต่ก็บ่พ้นวิสัยของจิตเพราะหยังเพราะการแสดงออกนั่นล่ะเป็นว่ากายกรรมวจีกรรม มันสะท้อนถึงมโนกรรมมโนกรรมก็คือกรรมภายในจิตในใจของกันและกันของคนแต่ละกลุ่มแต่ละก้อนแต่ละบุคคล ลักษณะของการแสดงออกด้วยความอาฆาตมาตร้ายปองร้ายหมายเวรก็แสดงออกด้วยคำว่าโทสะบันดาล นั่นมันเป็นฝั่งที่ว่าก่อพิษก่อภัยก่อฟืนก่อไฟเผาลม การ กระทั่งเกิดสงครามโลก สงครามย่อยสงครามใหญ่สงครามเกิดจากความระหองระแหงเกิดจากความอิจฉาริษยาอาฆาตมาตร้ายปองร้ายหมายเวรซึ่งกันและกันฝั่งที่ว่า ทำลายฝั่งที่ว่าผูกพันผูกมัด ทานัญจะปิยวัชชัญจะ สงเคราะห์สงหาเกื้อกูลซึ่งกันและกันนั่นเรียกว่าเป็นความสุขเย็นเป็นความปรารถนาดี เป็นความรู้สึกที่ดีบ่มีความจืดจางบ่มีความ ห่างเหินจากกันอยู่ไกลอยู่ไกลว่าสำคัญสำคัญความระลึกนึกถึงความคิดฮอด อะไรอาวรณ์ผูกพันนั่นเรียกว่า พันธะพัฒนาการอาการที่ผูกพัน มีไมตรีจิตยินดีต่อกันมีความอาลัยอาวรณ์คิดถึงคิดฮอดคิดถึงซึ่งกันและกัน นั่นถึงจะบ่ได้ พบพ้อเจอกันก็ได้มีความผูกพันในความที่ว่าอีหยังเป็นเครื่องยึดถือคือความดี เพราะฉะนั้นเพิ่นยังว่ายกย่องถึงความดีนี่เป็นอุปการะคุณสำหรับการเป็นอยู่ร่วมกัน เพิ่นว่ามีกิริยาการคือทานะทานัญจะ ทานัญจะปิยวัชชัญจะนั่นจาคะสงเคราะห์สงหาซึ่งกันและกันแล้วอาศัยวัตถุธาตุวัตถุธรรมนั่นล่ะเป็นเครื่องเชื่อมโยงของกันและกัน เป็นเครื่องแสดงออกของฐานะฐานะยากดีมีจนก็บ่ได้มาว่ากันเพราะหยังเพราะฐานะฐานะเป็นเรื่องที่ว่าเป็นไปมาแล้ว นั่นนะความเป็นอยู่ความเป็นไปเพียงแต่ว่าเรื่องภายในนั่นต่างหาก สูงต่ำดำขาวสิยากดีมีจนส่ำใดก็ตาม ถ้ามีตราบใดที่มีมโนธรรมมีคุณธรรม ราชสีห์กับหนู เป็นไงล่ะ ตะปบบัดเดียวก็ตายแล้วหนู มาปีนป่ายยัวเยียอยู่กับราชสีห์พญาราชสีห์เขา ที่นอนหลับพักผ่อน หนูมาเกาะมากวน รำคาญสิตะปบให้ตายก็ฆ่ากระหม่องก็ได้หนูร้องขอชีวิตหาเทียย่ำใดย่ำหนึ่งบัดใดบัดหนึ่งบางโอกาส หาเทีย ผู้กำลังน้อยยังหนูหาเทียได้ซอยราชสีห์เด้เห็นบอก ราชสีห์กับหนูผลสุดท้ายราชสีห์ไปติดบ่วงนายพราน ฮ้องตาย แค่ยังบ่ได้ แค่ไปติดบ่วงของนายพรานเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วนี่แต่รอวันตายรอว่าเราสิตายรอว่าเราสิเขาสิมา ค้อนมาหัว ฮ้องลั่นบ้านลั่นป่าขึ้นมาปั๊บหนูได้ยินหนูก็ไปแทะ บ่วงให้ นั่นแหละกำลังความสามารถของหนูหนูกับราชสีห์ได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน อย่าไปประมาทว่าหนูเป็นทุสัตว์ผู้น้อยๆมาซอยกูราชสีห์กูเจ้าป่า นั่นเรียกว่าความ ดีความชอบความสามารถของแต่ละบุคคลมันบ่เท่ากัน หนูก็ได้ซอยราชสีห์มาแล้วเพราะฉะนั้นการพึ่งพาอาศัยกันการสงเคราะห์สงหาพึ่งพาอาศัยกันบ่ได้มองข้ามอย่ามองข้ามกัน ถ้าบ่มองข้ามกันประมาทกันเนี่ยกำลังของแต่ละคนแต่ละคนนั่นล่ะถึงคราวจำเป็นเข้าที่คับขัน กำลังหลายกำลังน้อยโดยความ ใส่กำลังของ โยธาก็มีใส่กำลังของสติปัญญาก็มีใส่กำลังของ วิชาความรู้ก็มีนั่นแหละศิลปศาสตร์ที่ว่าเอาตัวรอด อยู่รอดปลอดภัยปลอดจากภัยเพราะหยังเพราะยก สติยกปัญญายกขึ้นมาแล้วก็ กระบวนการหมู่นี้อิหยังสิบ่เป็นเลิศยิ่งกว่า คำว่าธรรมาวุธสติปัญญามีสำเร็จก็ตามศาสตราวุธมีสำเร็จก็ตามก็ต้องอาศัยคุณธรรม คุณธรรมมโนธรรมความเป็นธรรมความชอบธรรมอยู่ในจิตในใจจิตใจมีความชอบธรรมมีความเป็นธรรมมีคุณธรรมยกย่องเชิดชูบูชาซึ่งความเป็นจริง อาศัยความจริงก็คือมโนสำนึกในความเป็นมนุษย์ความเป็นมนุษย์นี่แหละจิตใจของความเป็นมนุษย์ความเป็นคน มันสูงอยู่กับ สิ่งเราอื่นเพราะอย่างเพราะมนุษยธรรมก็คือเป็นธรรมของผู้สัตว์ซึ่งจะประเสริฐ ประเสริฐเพราะอย่างเพราะมีมโนธรรมมีคุณธรรมมีมนุษยธรรม มนุษยธรรมมีอย่างแน่นั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นกล่าวถึงความเป็นมนุษย์มนุษย์เพิ่นยกย่องว่าเป็นสัตว์ประเภทหนึ่ง เพิ่นยกมนุษย์สัตว์ประเภทเฮานี่แขนสองขาสองมาหนึ่งเพิ่นว่าเป็นคนเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ขึ้นมาได้เพราะหยังเพราะใจสูงใจประเสริฐ เพราะจิตใจอยู่ภายในร่างของมนุษย์เนี่ยประเสริฐประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเพราะหยังเพราะฮู้จัก มีสัมมาคารวะมีที่ไปที่มามี คำว่า ความควรบ่ควร ต่างจากสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานเขามีแต่กัดแต่ฉีกมีแต่ความกินหงายกินหิวโหยขึ้นมาบกพร่องมากก็มีแต่หากิน บ่ฮู้จักแยกแยะบ่ฮู้จัก อันนั้นเป็นคุณอันนี้เป็นโทษคุณหลายคุณน้อยโทษหลายโทษน้อยบ่ฮู้จักเพราะสัตว์เดรัจฉานเขาต่ำตามวิบากกรรมของเขาแต่ ประเภทคนเนี่ยเรียกว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐประเสริฐเพราะมีคุณธรรมมีมโนธรรมมโนสำนึก ฮู้จักสัมมาคารวะฮู้จักบุญคุณฮู้จักผู้มีอุปการะคุณ นั่นฮู้จักที่ไปที่มาจังได๋ ปฏิบัติตนตามความเหมาะสมนั่นแหละว่า หาความดีหาความฉลาดหาความเจริญในเจ้าของ จาก เกิดขึ้นมาเป็นคนธรรมดาธรรมดาพัฒนาการจนกระทั่งกลายเป็นมนุษย์กลายเป็นผู้มีคุณธรรม กลายเป็นพัฒนาการสู่ ความเป็นอริยธรรมอริย ชาติอริยวาสอริยวงศ์อริยประเพณีประเพณีที่ดีงามดีงามที่สุดเท่าที่ สัตว์โลกทั้งหลายเฮ็ดกันก็คือ ในร่างของมนุษย์ในร่างของคนนี่ล่ะยกตัวอย่างเช่น ครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าก็เป็น ผู้เป็นคนเกิดขึ้นมาก็เกิดขึ้นมาเป็นคนธรรมดาธรรมดาพัฒนาการก้าวขึ้นสู่ความเป็นอริยชน เป็นศาสดามหาศาสดาเอกของโลกประกาศศาสนากึกก้องมาแต่ครั้งพุทธกาล 2,000 กว่าปีจนถึงปัจจุบันกาล ก็ยังได้รับความอุดมสมบูรณ์รับความสมเย็นจากโอวาทคำสอนของพระองค์ท่าน นี่พระองค์ท่านประกาศศาสนาธรรมประกาศศาสนาประกาศอยู่ ป่า เมืองพาราณสีพุ่นครั้งแรก ปฐมเทศนาอยู่เมืองพาราณสีประกาศกับปัญจวัคคีย์ประกาศทางดำเนินของการ บำเพ็ญตนของการปฏิบัติตน การปฏิบัติตนการบำเพ็ญตนประกาศตั้งแต่ วันเพ็ญเดือน8พุ่นจนกระทั่งถึงวาระนี่ 2,000 กว่าปีก็ยังกึกก้องยัง มี คุณภาพสมบูรณ์คือเก่าบ่มีส่วนใดบกพร่องนี่เรียกว่าธรรมะ ธรรมะบ่ได้บกพร่องบ่มีได้บกพร่องบกพร่องอยู่ที่ความประพฤติปฏิบัติของคน คนผู้ถือ ธรรมะปฏิบัติมาหลุดไม้หลุดมือปล่อยให้หลุดไม้หลุดมือหลุดนั่นไปอันนี้หลุดไปอันนี้หลุดไป หลุดออกไปจาก ข้อวัตรปฏิบัติหลุดออกไปจากคลองคล้องธรรม หลุดออกไปหลุดไม้หลุดมือไปเพราะหยังเพราะความอ่อนแอเพราะความเห็นแก่ปากแก่ท้องเพราะความเห็นแก่ความทะเยอทะยานอยาก ความทะยานอยากความทะเยอทะยานอยากได้อยากดิบอยากดีอยากมักใหญ่ไฟสูงอยากจนกระทั่ง บ่รู้จักพอบ่รู้จักพอเพราะหยังเพราะกินเท่าไรก็บ่เต็มได้เท่าไรก็บ่พอ ความทะเยอทะยานมันอยากมันล้นฟังล้นฟังบ่นิยมบ่นิยมในกฎในเกณฑ์บ่อยู่ด้วยความพอเหมาะพอดีพระองค์ท่านนี้ประกาศศาสนธรรมธรรมวินัย วินยะแปลว่าเครื่องนำออกนำความละโมบโลภมากนำความ โกรธาเกลียวโกรธออกจากจิตจากใจให้เหลือแต่ความรู้ความฉลาด เอาความหลงขนความหลงออกเอาความรู้เท่าทันเอาความจริงบรรจุที่จิตที่ใจจิตใจมีแต่ความอุดมสมบูรณ์มีแต่ความชุ่มเย็นมีแต่ความถูกต้องแม่นยำดีงามตามอรรถตามธรรมตามเหตุตามผล ตาม จิตของคนหมู่มากต้องการคือหยังคือเกลียดทุกข์รักสุขปรารถนาดีกับเจ้าของเบื้องต้น แต่มันมีแต่ความอาฆาตมาตร้ายปรารถนาดีกับเจ้าของกับปรารถนาร้ายให้คนอื่นอันนั้นก็บ่ถูกทาง ถูกทางคือปรารถนาดีกับเจ้าของเจ้าของชั้นใดคนอื่นชั้นนั้นคนอื่นชั้นใดเจ้าของชั้นนั้นเพราะฉะนั้นเกลียดทุกข์รักสุขปรารถนาดีกับเจ้าของก็ต้องปรารถนาดีกับคนอื่นนำเพราะฉะนั้นว่ามีเมตตาเรียรอบมีเมตตากรุณาเอ็นดูสงสารสรรพสัตว์ ตราบใดที่ อหังสุขิโตโหมิขอเฮาจงเป็นสุขคนอื่นล่ะก็บ่ต้องการความสุขบ่ เขาต้องการความสุขคือกันเพราะฉะนั้นการปรารถนาหาความสุขการเสาะแสวงหาความสุขก็ต้องคำนึงถึงความสุขผู้อื่น นั่นเพราะยังว่ามีเมตตากรุณาเอ็นดูสงสารซึ่งกันและกันเกิดจากคำว่าโลโกปถัมภิกาเมตตาเมตตาธรรมค้ำจุนโลกค้ำจุนเจ้าของค้ำจุนผู้อื่นค้ำจุนกระทั่งกลายเป็นโลกทั้งโลกมีธรรมชาติเสมอภาพเดียวกันก็คืออย่างคือราบเป็นหน้ากลอง ไม่ผู้ใดสูงผู้ใดต่ำมีพ่อกันพ่อกันคือปรับม่านเกิดมาตกทุกข์ได้ยากน้ำตกระกำลำบากน้ำกันก็คืออย่างในวัฏสงสาร มาท่ามกลางเหตุการณ์คืออย่างมีแต่ธรรมชาติ อำนวยความทุกข์ให้เพราะยังว่า สัตว์โลกทั้งหลายเกิดมาประสบพบเห็นเวลานี้ก็คือกองทุกข์ เพราะยังไงเหตุสิหนีจากทุกข์หนีจากทุกข์ได้เพราะอย่างเพราะความเฉลียวฉลาดเอามาประพฤติปฏิบัติปฏิบัติจนทั้งรู้จริงเห็นจริงตามความเป็นจริง ความเป็นจริงแล้วสัตว์สังขารเนี่ยเป็นสถานที่เกิดสร้างมาเมื่อเพื่ออย่างมาเป็นมนุษย์เพื่ออย่างเพื่อสร้างเหตุเพื่อ สร้างบารมีสร้างคุณงามความดีเป็นโลกของความสร้าง โลกมนุษย์เป็นโลกสร้างสร้างมรรคเพื่อผลผลที่ปรากฏขึ้นจากการมรรคจากการสร้างมรรคคืออย่างคือ ผลอนุดมสมบูรณ์คืออย่างคือเรียกว่า เป็นผลปรากฏจากการประพฤติปฏิบัติกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันก็ลากเข้าจูงเข้าไปสู่ ธรรมชาติของมันสิ เอาเหตุเอาผลเอาเรื่องเหตุเรื่องผลมันคืออย่างคือ เหตุผลเรื่องมันไม่เหตุผล เหตุผลของความทะเยอทะยานอยากมันบ่เอาเหตุเอาผลเนี่ยมันเอาความอยากออกหน้าออกตาเพิ่นว่าเอาเหตุเอาผลตามอรรถตามธรรม มาบั่นทอนตัดรอนสิ่งที่มันมากกำเริบพาเฮาเกิดเฮาตายเวลานี่คือกิเลสตัณหาสวะมันมีแต่ความทะเยอทะยานมันบ่จากเมืองพ่อ บ่จากความพอดีพอดีบ่จากความเหมาะสมมีแต่จะกดขี่ข่มเหงให้เฮาเอานั่นเอานี่คว้านั่นคว้านี่ผลสุดท้ายพะรุงพะรังหนักอึ้งอยู่เวลานี่ไปไสบ่พ้น บ่พ้นเพราะหยังเพราะมันแบกมันหามมันยึดมันถือแม้กระทั่งสิ่งที่เจ้าของแบกหามยึดถืออยู่เวลานี่เป็นแต่พะรุงพะรังอยู่เวลานี่คือหยังคือ เป็นผลของสมุทัยสมุทัยอริยสัจจังเพิ่นกล่าวในธรรมเพิ่นว่าเป็นสมุทัยเป็นของจริง ของจริงประเภทผูกมัดมันน่ะมีหน้าที่ผูกมัดเฮาให้ติดอยู่กับวัฏสงสารไปบ่พ้นโลก เพิ่นยังว่าเอาหยังมาแก้เอาความรู้ความฉลาดเอาวิชาความรู้วิทยาการที่เพิ่นสอนเอามาแก้ไขถอดถอน มันสอนให้เฮาโลภเฮาก็สอนให้เฮาเสียสละมันบอกให้เฮาโลภเฮาก็เสียสละปล่อยปล่อยว่างปลงว่างเฮาก็เบา มันมีแต่โลภโมโทสันมีแต่ความโกรธท่าเกลียวโกรธนั่นแหละราคะโทสะมันสอนวิชาเดียววิชาเกิดให้รักให้ชัง วิชาของอรรถของธรรมก็อย่างสอนให้ปลงว่างปล่อยว่างในความจริงเอาความจริงมาประกาศให้มันเห็นเห็นแล้วว่าเกิดมาตาย เกิดมาล้านคนกี่ล้านคนอยู่ร่วมโลก ปัจจุบันนี่กี่ล้านกี่ล้าน พอสุดท้ายก็ตายหมดเกิดเท่าไรตายเท่านั้นผู้ใดตายผู้ใดตายไม่ผู้ใดแบกหามเอาสมบัติ กว้านสมบัติกอบโกยสมบัติไปนำมีแต่ปล่อย ไว้กับโลก ตายไปแล้วยังเป็นภาระให้ผู้อื่นไปเผาไปฝังอยู่หั่น เจ้าของก็ยังไปบ่ได้จักแนวเป็นได้ล่ะ เพราะฉะนั้นเอาคนตายมาเป็นคติมาเป็นแบบฉบับมาเป็นตัวอย่าง ผู้นั้นตายเห็นผู้นี้ตายเห็นยากดีไม่จนเศรษฐีมหาเศรษฐีตายก็ปาดสมบัติไปหมด ไม่ผู้ใดหาบสมบัติหามสมบัติมาหลักไปก็ไปเฉพาะโตมาเฉพาะโตไปเฉพาะโต เพราะฉะนั้นเพิ่นจึงว่าเอาความเป็นจริงเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งจนทั้งเห็นเห็นจนกระทั่งเข้าใจ เข้าใจความเป็นจริงแล้วก็เฮ็ดจังได๋เจ้าของสิอยู่กับความจริงซึ่งปรากฏชัดอยู่ตามความเป็นจริงคือหยังโลภโมโทสันขนาดใดก็บ่เอาไปบ่ได้ โกรธาเกลียวโกรธเอาชนะค้าค้านกันแล้วนั่งต้องมองหันสูงบ่ได้ก็ตามผลสุดท้ายก็ไปสู่ตะแลงแกงไปสู่ปองเมนเห็นตะควนขึ้นปองเมนพุ่น เหลือแต่กระดูกกระดูกเฮ็ดหยังได้ สมบัติพัสถานกอบโกยมากกว้านมาก เข้าใจว่าตัวกูของกูเข้าใจว่าของกูเข้าใจว่ากูได้กูมีกูเป็นผลสุดท้ายปล่อยปะละเลยทิ่ม ไว้ยังโลกมนุษย์คือเก่า มาก็มาแต่เพราะจิตมีความโง่ความฉลาดติดมานำไปก็ไปเฉพาะจิตติดไปกับความโง่ความฉลาด ความโง่กดขี่ข่มเหงกดทับให้เฮาอาภัพอับเฉาความฉลาดเฮ็ดให้เฮา สง่าผ่าเผยเฮ็ดให้เฮาฉลาดปราดเปรื่องเฮ็ดให้เฮารู้เท่าทันตามความเป็นจริง เฮ็ดให้เฮาปลงว่างปล่อยว่างปลงว่างได้เพราะความฉลาดปล่อยว่างได้เพราะความฉลาดรู้เท่าทันโลกเพราะความฉลาดเพิ่นยังสอนให้เกิดความฉลาดเรียกว่ากุศลธรรมกุศลธรรมะอกุศลธรรมะมันก็มีคือกัน อกุศลธรรมมันก็คือความฉลาดแกมโกงความโง่นั่นล่ะ โง่จนกระทั่งบ่จักว่าสิสร้างคุณงามความดีให้เจ้าของเพื่อสิหนีจากลมเจ้าของติดลมยังบ่เข้าใจ เฮามาเกิดอยู่เวลานี่ทุกข์ยากลำบากลำบนอยู่เวลานี่เพราะหยังเพราะเฮาติดลมติดลมหักติดลมสร้าง ลมความหักความสร้างลมความโลภความโกรธมันสอนให้เฮารักสอนให้เฮาโลภ โลภได้มาแล้วก็เข้าใจว่าเจ้าของได้เอามารีดปิดบังไว้เอาไปเสี่ยงไว้เอาไปมกไว้ไปเฮ็ดไว้ไสก็ตามเจ้าของก็ยังโลภว่าวุ่นขุ่นมัวขัดข้องหมองใจอยู่เฮาว่านั่นเพราะหยังเพราะห่วงหวง ย่านสมบัติเจ้าของฝากไว้ฝังไว้ย่านเจ้าของสมบัติที่เจ้าของไปเสี่ยงไว้ย่านผู้อื่นไปเห็น ย่านผู้อื่นไปลักไปขโมยแม้แต่ญาติมิตรพี่น้องพ่อแม่เพื่อนฝูงญาติมิตรซึ่งเฮาฮักมันก็ยังบ่อยากให้เห็นเนี่ยเพราะหยังเพราะเฮาย่านเขาไปญาติย่านเขาไปขอย่านเขาไปแบ่งย่านเขาไปเอานั่นเองความขี้ตระหนี่มันครอบงำ มันคือความองอาจกล้าหาญทางอรรถทางธรรมคือหยังจาคะเสียสละแบ่งปันบ่ไปขอยังเอามาให้ เห็นบ่นั่นเลยว่าความเกิดเปิดเผยในใจกว้างความกว้างขวางของธรรมเรียกว่าทานธรรม ต่างจากความขี้ตระหนี่ความละโมบความขี้ตระหนี่ตีคู่กันมากับความขี้โลภ ขี้แล้วบ่แล้วยังโลภพร้อม นั่นมันคับแคบตีบตันบ่มีผู้ใดอยากคบไผอยากคบแม้แต่เจ้าของอยู่กับเจ้าของจิตประเภทนั้นบ่ฮ้อนบ่ มันฮ้อนแต่ยังบ่ฮู้ตัวว่าเจ้าของฮ้อนเพราะหยังเพราะมันหมู่เดียวกัน ซุ่มเดียวกันประเภทเดียวกันคือประเภทโลภประเภทขี้ถี่ นั่นต่างจากประเภทเปิดใจกว้างเปิดใจกว้างมามีแต่ความอาถรรพ์ล่าเริงอยาก ให้ผู้นั้นมายามอยากให้ผู้นี้มายาม เอ้ยนอเอ้ยนอคือบ่มาน้อยามไม่แนวอยู่แนวกินแซ่บๆอยากให้มากินแซ่บๆนำกันจะค่ำเด้ บ่มาปานใดก็ยังเอาไปส่งนั่นเห็นบ่ลักษณะของความใจกว้างกับความใจแคบผู้ใดมันซุ่มมันเย็นผู้ใดมันร้อน ก็คือจิตคือใจผู้อยู่กับเจ้าของนั่นล่ะเจ้าของร้อนปานใดก็ยังบ่ฮู้จักว่าเจ้าของร้อนเพราะหยังเพราะมันโง่นำกัน ซุ่มเดียวกันหมู่เดียวกันคือหยังคือมันโลภโมโทสันนำกันประเภทเดียวกัน เข้ากันได้แต่ผลสุดท้ายไผสิคบนำบัณฑิตเพิ่นบ่คบ ธรรมะเพิ่นต้องการบัณฑิตบัณฑิตธรรมต่างหากเป็นผู้เจริญรุ่งเรืองเป็นผู้ฉลาดปราดเปรื่องพอที่จะยกจิตยกใจให้พ้นไปจากลมเวลานี้จิตใจของสัตว์โลกทั้งหลายมันติดลมลมหักลมสั่งโลภโมโทสันโกรธฆ่าเที่ยวโกรธเป็นเรื่องของโลกกธาตุล้วนๆโลกล้วนๆเป็นในมิตรพื้นตะไฟโลกมันพออยู่พอเป็นพอไปเวลานี้พออย่างเพราะมันมี ธรรมมาแทรกมันมีอรรถมีธรรมเข้ามาแทรกคือจาคะเสียสละแบ่งปันมีความเมตตาเลี้ยรอบเข้ามาแทรกมาสิงอยู่กับความเป็นมนุษย์จากนั้นมาปั๊บก็เห็นดีเห็นงามของความเป็นอรรถเป็นธรรมเอาอรรถเอาธรรมยกยัดเอาธรรมบูรณะ ส่งเสริมให้อรรถธรรมเจริญรุ่งเรืองภายในกายว่าในวาจาในจิตในใจจิตใจของ เพิ่นของโตบ่ว่าผู้ใดล่ะเอาอรรถเอาธรรมมาทนุบำรุง ส่งเสริมอยู่แล้วแล้วเราฉะนั้นกลายเป็นจิตใจที่มีอรรถมีธรรม เจริญรุ่งเรืองผ่องใสมีแต่อรรถธรรม กลายเป็นความเป็นปกติขาดตอนจากความขี้โลภความขี้โลภไปใส่เอาความ ขาดศึกศัตรูต่อความโลภคืออย่างคือความเสียสละจาคะเสียสละแบ่งปันทำบุญทำทานนำออกนำออก นำออกจาคะนำออกกับความนำเข้ามันเป็นข้าศึกศัตรูต่อกันและกัน มันคนละฝั่งคนละฝาคนละแบบอันนึงมันโลภอันนึงมันอยากให้ ผู้นึงอยากได้ผู้นึงอยากให้มันไผสิมีความสุขกว่ากัน ผู้อยากได้ฮ้อนฮ้นบ่ได้ช่างใจก็ ก่อผิดก่อภัยก่อเวรก่อภัย แม้แต่พี่น้อง อ้ายน้องพ่อแม่ก็ยังเบียดเบียนกันก็ยังเป็นศัตรูต่อกันและกันเพราะหยังเพราะบ่ได้จังใจ ใจนั้นมีแต่ความโลภมีแต่อยากได้ผู้เดียว ผู้นั้นมาเห็นผู้นี้มาขอผู้นี้มาเอาเลยเกิดเป็นข้าศึกศัตรู เกลียดแค้นชิงชังถึง ฟ้องร้องกันถึงฆ่าแกล้งกัน อ้ายน้องกันฟ้องร้องกันอ้ายน้องกันฆ่าแกล้งกันเพราะหยังเพราะแย่งสมบัติ มันแย่งสมบัติมันได้เป็นสมบัติบ่ สมบัติหม่องใดคำว่าสมบัติคือความอบอุ่นดีใจนี่อันนี้มันวิบัติ กินบ่ได้นอนบ่หลับเพราะมันวิบัติวางแผนฆ่ากันวางแผน แข่งแย่งชิง ดีชิงเด่นกันมันดีมันเด่นหม่องใดมันชั่วช้าเลวทรามปานนั้นยังบ่ฮู้จักเพราะหยังเพราะโดน วิชาอธรรม อธรรมมันครอบงำจิตใจเพิ่นยังว่าเฮ็ดจังได๋สิมีธรรม กุศลธรรมนำจิตนำใจให้เจริญรุ่งเรืองอกุศลธรรมนำกดขี่ข่มเหงจิตใจอาภัพอาเจ้าตายต่อยต่ำต่ำต่อยลงไปต่ำต่อยลงไปจนกลายเป็นมืดดำนำกำตายยังบ่ฮู้จักว่าเจ้าของ จมธรณีเพราะหยังเพราะไปสมาทานวิชาของโลก วิชาของเปรตของผีของยักษ์ของมารวิชาเอารัดเอาเปรียบนั่นเพิ่นยังว่าเฮ็ดจังได๋กุศลธรรมสิเกิด ก็มาสั่งสมคุณงามความดีจากการ สดับรับฟังการได้ยินได้ฟังเอาสิ่งที่เฮาได้ยินได้ฟังมาคิดอ่านไตร่ตรองใคร่ครวญเบิ่งตักตึกตองเบิ่ง ตามความเป็นจริงเพิ่นสอนไผสอนคนสอนมนุษย์สอนเรื่องหยังสอนเรื่องศีลเรื่องธรรม สอนเรื่องปฏิปทาที่พระองค์ท่านทำมาทั้งนั้นล่ะพระองค์ท่านเฮ็ดมาหมด เสียสงไขยแสนมาการที่พระองค์ท่านสั่งสมบุญญาธิการกับสั่งสมคุณงามความดีประเภทบารมี10ทัศ30ทัศนี่ล่ะ แต่ละทัศแต่ละการแต่ละติ่งแต่ละสาขาที่พระองค์ท่านบำเพ็ญเฮาเฮ็ดได้ทั้งนั้นล่ะเพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้ตอนนี้เพราะหยังเพราะมันเอาอาธรรมเข้ามาบรรจุที่จิตที่ใจ จิตใจเฮามีแต่อาธรรมจิตใจเฮามีแต่ความ คุณของหมองมัวอยู่เวลานี่เพิ่นยังมาชำระออกชำระออกเอาสองสกปรกโสมมเอาของสะอาดมาชำระชะล้างชำระชะล้างสิ่งที่สกปรกโสมมภายในจิตในใจ ราคะกินาโทสะกินาโมหกินามันเป็นฟืนเป็นไฟมันมืดนวลนอากาศอยู่เวลานี่เพราะหยังเพราะเฮาเลี้ยง ภูตผีปีศาจไว้ในจิตในใจเฮาเอาหาธรรมหาคุณงามความดีไปบรรจุแทน อันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีดีจนกระทั่งกลายเป็นดีเลิศผลสุดท้ายกายก็ตามวาจาก็ตามจิตใจก็ตามสำหรับผู้มี มโนธรรมผู้มีคุณงามความดีภายในจิตในใจหุ่มห่ออยู่เวลานี่ก็เปล่งรัศมีออกมามีแต่ความดีงามมีแต่ความสุขเย็นเจ้าของอยู่ใกล้ชิดกับเจ้าของที่สุดก็คือเจ้าของนั่นล่ะ เบื้องต้นจากนั้นมาปั๊บเพื่อนฝูงญาติมิตรวงศาคณาญาติผู้อยู่ใกล้ชิดก็ไล่พ้อยมีความสุขเย็นพอมีความสุขความดีงามความเจริญรุ่งเรืองไปตาม นั่นเป็นว่ารักษาธรรมปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมธรรมก็ต้องให้ผลผู้นั้นเบื้องต้น เอาละละพร
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้